คือทุกคนคือตัวละครที่ buff เบิล skill มาผมจะพลาดเลยกับเซได้ไงเหมือนพูดไปทุกคนในคลิปไซได้ใช่ไหมก็เล่นกับเซได้ได้แบบ skill เอียรอบทุกคนเนาะก็ ไปดูเลยก่อนไปทุกคนเนาะก็เสื้อผมประมาณนี้ของเซได้นะไปเลยเซตควอนตัมทุกคนเนาะอัตราคิ damage อัตราคิทุกคนเนาะก็เน้นเป็น เสื้ออัตราคิแล้วก็เอาลองเน้นเป็นอัตราคิ damage คิครบเลยทุกคนเนาะไร้โคนประจำตัวแล้วก็อีเดรอนผมเป็นอีเดรอน2หลุด rate มาได้ทุกคนเนาะอันนี้เปิดจากตู้อันนี้หลุด rate มา ประมาณนั้นซึ่งความเร็ว skill ต่อสู้สามารถทำได้2รอบ ถ้าความเร็วซ้อนทับได้2รอบ skill ต่อสู้ของน้องทำให้ความเร็วเพิ่มความเร็ว 25% แสดงว่าผมสามารถเปลี่ยนรองเท้าเป็นอันนี้ได้ ถ้ามัน stack ได้ผมสามารถเปลี่ยนรองเท้าเป็น attack ได้ จัดไป 121 <coughs> น่าถึงพอดีน่าจะแรงขึ้นด้วยจัดไป ก็ไปกันทุกคนไปทีนี้ลองเล่นกับบอสไม่ได้ลงบอสทุกคนเนาะบอสทั่วไปนั่นแหละไป โอเคทุกคนมาลองใหม่ เป็นแบบเสียตายตายที่ผมว่าละตายจริงด้วยเลือดหมด ผมว่ารอบนี้น่าจะไหว ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเซด้าผมใส่ไป attack แล้วซึ่ง attack น่าจะพอกัน buff น่าจะขึ้น 4,000 กว่า 4,500 เลยมั้งผมว่าประมาณนั้น แล้วก็ speed ประมาณ 180 ไปมั้งไซด้านะ ไป buff ไป น่าใช่ผิดนะทุกคน speed น่าประมาณ 180 เลย91ใช่180คนประมาณนั้น ต้องให้เล E ก่อน speed ได้สูงรอเล E โอเค ตีไปครับอ่ะฮิว เซด้าดีธรรมดาชัวร์อ่ะฮะอาร์ติเวส skill ไป เริ่มเป็นหน้าแรงมาก ตัวแทน3แรงจริง อ่ะฮะ speed ไปยังไม่ได้ buff เท่าไหร่เอ่ย140เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ชื่อ160ละโอเคได้ละคุ้มเงื่อนไขละ โอเค170,000รอเอรอเออะไรนะรอเออีสองรอบรอเอเฉย ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะฮะ ไม่ตายเต็ม โอเคสบายมาก ไป ผมว่าทีมนี้สบายเอาจริงสู้บอสเลยนะบอสใหม่แต่ทีมนี้คือตัวใหม่3ตัวเลยแล้วเลขตัวก่อนเดียว อ่ะฮะ130,000เบิ้ลอีกฟรี120,000แรงนะทุกคนแรงนะไม่กินแต้มรอบเดียวด้วย โอเคโอเค ไม่แย่ไม่แย่ บัฟไป เซด้าธรรมดาโอเค อ่ะฮะ แรงแรงแรง ไม่แย่ speed 160ด้วย buff มันเลยครบด้วย ของเซเล่นะ <coughs> ไอ ATK ซีรีส์น่าจะล้นมากเลยนะแบบหน้าล้นแบบล้นไปล้นกระจายเลยของซีรีส์อะ ล้นกระจายเลย อะฮะ ทิปปี้มาช่วยเรื่องไอ้นะคนแปะจุดอ่อนไม่ใช่จุดอ่อนแปะเปราะบางใส่ศัตรูไอ้เนี่ย คล้ายเปราะบางเนี่ย มันจะเป็นอะไรขึ้นมานั้น อือ ตายแหละ1%เรียบร้อย สบายมาก สบายมาก มาไปครับ 100,000เลยเหรอมาอ้วง70,000ไม่แปลกเพราะว่า buff ตัว buff damage ไปแค่ตัวเดียวแล้วก็ ข้างๆมือเหมือนว่าได้ติดของทิปปี้อยู่ แต่ตัวเองยังไม่ได้ฆ่ากันเลยเลยเบาผมก็เลยนะ พอๆกับไฮ อาซินที่ยังแบบไม่ได้เก็บ stack เลือดอะแรงพอๆกัน โอเค ทำได้ไหมครับจริงโอเค ตายโอเคแล้วไหนต่อ สตาร์รีฟันตอม ถ้าเกิดในอนาคตได้แบบไหลได้เรื่อยๆผมก็โกงมากทุกคน แบบพวก skill เรื่อยๆอะค่าแล้วไหลได้เรื่อยไปเลยอะแบบไม่มีจำกัดการไหลจะมันมากแล้วก็เพิ่มตัวคูณไม่ก็เรื่อยแบบเดิมแหละแต่เพิ่มตัวคูณพวก skill พวก stack ตัวเองอะให้สูงขึ้นผมว่าโกงละ เพิ่มตัวคูณให้ได้คือโกงเลยสำหรับผมนะผมว่า ตัวคูณก็ปรับสูงส skill ซีดหน่อยอะผมว่าแบบหัวจัดเอาเลย <coughs> ดูน้องน้องแกไหลดิสตาร์ลีฟัตมือ120,000แรงแรงกว่าดีอะแต่ผมว่าแรงตัวเก่าแล้วแรงขนาดเนี้ยแรง ทีมก็แบบเป็นทีมสุดโหดเลย ทีมเบิ้ล skill สบายมาก แต่ทีมนี้คือเซด้าจะ ulti ไม่บ่อยเล่นกับเซด้าไปเล่นกับอนักซา attack จะพอ ทีมอนักซา attack จะพอ ไป โพเนียป่ะหน้าพอโพเนียมักช่วยเพิ่มให้ attack ทีมน่าจะประมาณนั้นผมจะไม่ผิดนะ ไม่น่าเบรกมันเป็นควอนตัม ไป ว่าสบายมาก ไม่มีปัญหาเลย ulti ไปอีกแปะจุดอ่อนแปะจุดอ่อนแหละ แปะเปราะบางเปราะบาง <coughs> เรียไป อ่ะ1%ตายแหละเพราะว่าชนตาย เฟสท้าย เราได้ skill คนเนาะเพลงขึ้นเราได้ skill ก่อนเพลงถึงจะขึ้น สตาร์ลีฟอร์ตมือได้หนึ่ง stack ปะ ulti ของตัวละครที่ได้มันจะได้ stack ไม่เหรอผมคิดไปเองไม่น่าใช่เลย ดอกละแสนแรงนะ มา ไปครับเซด้าโอ้โหแต่เซด้านี่ แรงจริงแหละไม่แปลกไม่แปลกแรงจริง นี่ไงพอกด skill พวกเพลงมันจะขึ้น จำได้ผมได้เพลง บอสนี่น่าเพลงหนุกสุดแล้วมั้ง ถ้าบอสไอไอรอนโทมอะไรเงี้ยผมว่าทำเพลงมันๆมาให้คนเล่นน่าจะมันมากอะ ยากๆเลยก็ได้บอสนั้นเอาแบบยากๆเลยแต่แบบขอแบบเพลงมันๆอะ เราเล่นเลย มาน่าจะมันทุกคนถ้าเกิดแบบบอสไอรอนทูเลยโอ้โหมันจะตีกับตีเทพอะ ว่ามันแน่ๆอะ ฟันตัวมือ ขอไป เมื่อไรเดี๋ยวก็ล้างได้อยู่ดี ตีไปครับ ทูนาเมตตีทูนาเมตด้วย สบายมาก เพลงแบบ บางทีวันนี้ก็อยากฟังเพลงก็แหละผมว่าเพลงมันหนุกมากอะ ผมว่าเพลงในเกมคนเล่นในเกมคนจะฟังในเกมจะมันมาก ถ้าฟังแยกก็สนุกแหละแต่ในเกมมันได้ feel อะได้ feel แบบ feel เกมจริงๆอะ ไปมาวัน ชนไป เลยครับ บัฟมา สบายมากเลยสบายมาก น่าจะเบรกพอดีถ้าเกิดเซได้ลำรอบนึงอะ ผมว่า อันนี้อะไรตัน8 stack ปะใช่ โยนไปโบ๊ะ มาดูเลขเลยกัน ทุกคน178 attack 4,000 กว่า ดูบัฟ โอ้โห โหดจัด auto กด ทิปปี้ ulti ก่อนแล้วก่อนชัวร์ละ <coughs> เดี๋ยวให้ได้ปิด ไปเลย auto ไอ้หนู ว่าไหว 20% ไหวปะ ไม่แน่ใจแต่น้องน่าจะไหวผมว่า ช่วยใจเซเร่ 3% อ๋อคอด้านข้างคอด้านขวา ไม่แปลกไม่แปลกคอด้านขวา เล่ไปคอด้านขวา ไปเข้าแค่2 เปอร์ ไม่เล่มีใหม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 ่ ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรหนูมีรอบใหม่อยู่ <coughs> โยนไป
よく見て。
โยนไป ไม่ทัน ไม่ทัน
未来は
บอกไปอย่างนะ ถ้าจบไปตอนแบบเพลงขึ้นพอดีนะโคตรมันโคตรเท่ทุกคน เร็วเท่จัดอะ ม้าชนตายอะดูม้าชนตายแล้วกัน นั่นไง ปิดไม่ทันปิดไม่ทันแต่ไม่สูงแบบป้าขนาดนั้นสูงป้า ว่าแต่ให้กินสูงป้า มาเพจกัน
のんびりでいいんですよ。頭を空っぽにするのも疲れを癒す良薬ですからね。
เรียบร้อยทุกคน ก็ เล่นได้ทุกคน แต่ว่าทีมก่อนอ่ะน่าจะดูมันกว่า เพราะว่าเซเร่แกดึงประสิทธิภาพของเซด้ามาได้ไม่หมดทุกคนเนาะ ว่าต้องเป็นตัวที่ใน skill ที่อนักซายเนี่ยมันมาก เลยก็เล่นได้ทุกคนแต่ไม่ได้สุดเหมือนทีมของน้องเอง คนโมโนคอนตัมมันอะประมาณนั้นทุกคนเนาะ ก็วันนี้คนคลิปนี้ก็ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
手合わせしてみない？